สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันใน Genshin Impact นะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับจะมา เรียกว่าพูดคุยแล้วกันนะครับ เกี่ยวกับอัปเดตล่าสุดนะครับของตัวละครที่จะอัปเดตเข้ามาใน patch 1.3 นะครับ นั่นก็คือ Hu Tao นั่นเอง นะครับ ก็ confirm แล้วนะครับว่าใน 1.3 เนี่ยจะมี 2 ตัวละครที่อัปเดตเข้ามานั่นก็คือเซี่ยวแล้วก็ Hu Tao เนาะ ทีนี้ในคลิปนี้เราจะมาพูดกันถึง Hu Tao นะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ข้อมูลค่อนข้างที่จะน้อยในแง่ของ gameplay นะครับ เราไม่เห็นคลิปหลุดคลิป gameplay อะไรของ Hu Tao เลยนะครับมิโฮโยปิดข่าวเงียบมากนะครับ ในขณะที่เซี่ยวเนี่ยมันมีทั้ง gameplay ที่เป็นของ CBT gameplay ที่เป็นในเซิร์ฟ test ตอนนี้ก็มีหลุดๆมาบ้างนะครับ แต่ Hu Tao นี่เงียบมากๆเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวอัปเดตล่าสุดนะครับ ไม่แน่ใจว่าก่อนที่จะอัพเข้าสู่เซิร์ฟจริงๆเนี่ยจะมีอัปเดตอะไรมากหรือเปล่านะครับ ใครที่เคยไปติดตามข้อมูลของก่อนๆตอนที่ตัวหลุดมาแรกๆเนี่ยณวันที่ผมลงคลิปนี้ครับมันอัปเดตเพิ่มนะมันอัปเดตเพิ่มนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ายังไงบ้าง Hu Tao นะครับเป็นน้องผู้หญิงนะครับ สรุปว่าเป็นน้องนะครับเป็นผู้หญิงนะครับ เรื่องของประวัตินี้ไม่รู้อะไรยังไงเนาะใช้หอกธาตุไฟ 5 ดาวนะครับอาวุธคือโปรอาร์มนั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวของ status ต้องบอกก่อนข้อมูลเนี่ยเราอิงจากเว็บ Genshin Honey แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้นะครับ คือเขาเป็นเว็บไซต์ที่ได้ข้อมูลหลุดข้อมูล leak อะไรมาก่อนชาวบ้าน แล้วก็ค่อนข้างที่จะตรงนะครับ มา ก็จะเป็นเรื่องของ เติบโตนะครับ จะได้ crit damage นะครับของ Hu Tao แล้วผมไม่เข้าใจว่าตรง crit rate 5เนี่ยไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับเขาห้อยมาด้วย นะครับ แล้วก็จะสังเกตได้ว่า status โดยรวมนะครับ base stat เนี่ยได้เลือดเยอะนะครับ Hu Tao จะมีเลือดที่ค่อนข้างเยอะนะครับ เราดูกันที่เลเวล90 เลยได้ 15,000นะครับ เยอะกว่าจงหลีอีกนะครับ เลือดเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ที่มันต่ำก็คือ base attack ครับ base attack ของ Hu Tao ค่อนข้างน้อยมากๆ ถ้าเป็นอย่างนี้จริงๆนะ คือตัวเลข base attack จากการอัพเลเวลของตัวละครเนี่ยได้น้อยมากๆครับ คือ 106 ผมจะเปรียบเทียบให้ดูกับตัวอย่างเซี่ยวละกัน ที่จะมาด้วยกันใน patch เดียวกันเนี่ยเซี่ยวนะครับที่เลเวล 90 นะครับ base attack 349 นะครับ แรงมากๆนะครับเรื่องของ base status แล้วก็พวกตัวละคร 4 ดาวทั่วๆไปที่เราเล่นกันอยู่มันจะมีอยู่ประมาณ 200 อ่ะ นะครับที่เลเวล 90 นะจะเป็น 200 200 กว่าๆอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ Hu Tao นี่คือเขาให้ base มาน้อยมากๆนะครับ แต่ว่าไปเลือดเยอะ เพื่อที่จะเอามา combo กับ skill นั่นเองเนาะ มาดูกันต่อ เริ่มที่ก็ skill เลยนะครับ โจมตีธรรมดานะครับ ก็ ตัวเลขของ damage เนี่ยค่อนข้างโอเคนะครับ ตัวเลขเปอร์เซ็นต์ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้น้อยนะครับ ผมว่ามันอยู่ใน จัดว่าเยอะได้นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่เยอะ แต่ด้วยความที่ตัว base attack มันต่ำเนี่ย ถ้าเอามาตีธรรมดา pure ๆเนี่ย ก็อาจจะดันอะไรไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็เป็นการโจมตีต่อเนื่อง 6 ครั้งนะครับสำหรับตีธรรมดา และการชาร์จโจมตีจะเป็นการพุ่งไปข้างหน้านะครับคล้ายๆเชียงหลิง แล้วก็ตัวของจงหลีด้วยเนาะ จะเป็นสไตล์พุ่งเหมือนกันนะครับ เขาใช้คำว่า lunge forward นะฮะ ประมาณนี้ นะครับเรื่องอันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะเรื่องของการตีธรรมดาก็ทั่วไปแหละนะครับแต่เท่าที่ดู base damage ตรงที่เลเวล6กับเลเวล8เนี่ยก็ไม่ได้น้อยแหละไม่น้อยครับถ้าเราไปดูของจงหลีมันอยู่แค่ประมาณ 40 อะไรเงี้ยถ้าเราจะเทียบกับตัวที่ เป็นหอกที่มีในเกมตอนนี้เหมือนกันนี่คือจงหลีนะครับแล้วก็เซียงหลิงก็จะอยู่แถวๆประมาณนี้50-60 เหมือนกันนะครับก็ไม่ได้เบาอ่ะไม่เบานะครับแต่ก็ไม่ได้แรงเวอร์อะไรเนาะประมาณนี้ถัดมาครับสกิลกดใช้นะครับElemental Skill นั่นเองนะครับ Guide to Afterlife อันนี้จะเป็นสกิลที่ทำให้ตัวของ Hu Tao นั้นโดดเด่นขึ้นมานั่นเองนะครับคือเป็นกด buff นะครับเมื่อกดแล้วนะครับจะเข้าสู่สถานะ Paramita Papilio State นะครับก็คือกดแล้วเนี่ย เอฟเฟกที่เกิดขึ้นกับเราก็คือตัวของ Hu Tao เนี่ยจะเสียเลือด 30% เนาะอันนี้เท่ากันทุกเลเวลนะครับเสียเลือด 30% แล้วก็จะได้ buff damage เพิ่มขึ้นนะครับตามเลเวลที่อัพเลยครับที่เลเวล8เนี่ยได้ 5.66% ของเลือดสูงสุดมาเพิ่มพลังโจมตีนะครับโดยสกิลเนี้ยอยู่นานที่9 วิ นะครับอยู่ 9 วิ cooldown 16 วิเนาะแล้วในระหว่างที่อยู่ในสถานะนี้นะครับเมื่อเราทำการโจมตีใส่ศัตรูนะฮะ แบบ charge attack นะครับคือพุ่งใส่นั่นเองนะครับเมื่อ charge attack ใส่ศัตรูเมื่อเราอยู่ในสถานะตีแรงเนี่ยจะทำให้ศัตรูติด Blood Blossom นะครับคือจะติดตัวของ Blood Blossom Blood Blossom ทำให้ศัตรูนั้นติด burn นะครับติดสถานะไฟลุกทุกๆ 4 วิ นะครับทำ damage ตามความเสียหายของสกิลเขามีบอกเลยนะครับในสกิลดูที่เลเวล8 Blood Blossom damage คือ 102% นะครับแล้วก็ตัว Blood Blossom เนี่ยอยู่นาน 8 วินั่นหมายความว่าจะทำ damage ได้ 2 ครั้งนะครับติดอยู่ 4 วิ4 วิจะ ทำการเผาทีนึงนะครับคือตัว Blood Blossom อยู่นาน 8 วิก็เท่ากับว่าเมื่อเรากดสกิลพุ่งใส่มอนนะครับจะทำให้ศัตรูติดเผาของสกิลเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ 2 ครั้งนะครับ2 ครั้งในระยะเวลาสกิลแล้วก็ข้อเสียก็คือว่าตัวของสกิล Blood Blossom เนี่ย ติดได้แค่ครั้งเดียวนะครับไม่สามารถ stack ได้ศัตรูตัวหนึ่งจะติดได้แค่ 1 ครั้งเท่านั้นนะครับ ไม่รู้ว่าถ้าเราตีชาร์จโจมตีเพิ่มเข้าไปเนี่ยมันจะไป reset ระยะเวลาหรือเปล่านะครับแต่ว่าเขาบอกว่า คือถ้าเราเปลี่ยนตัวนะครับ Hu Tao ถ้าออกจาก Battlefield หรือว่าตายนะครับสกิลก็จะหายไปเช่นกัน นะครับก็เข้าใจว่าถ้าเรามี buff นี้อยู่แล้วเราชาร์จโจมตีมอนได้เรื่อยๆเนี่ยมอนก็จะติดเผาน่าจะตลอดแหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้กดได้ตลอดนะครับสกิลนี้อยู่นานแค่ 9 วินะครับแล้ว Blood Blossom ติดอยู่ที่ 8 แล้วก็เป็นเรื่องของ cooldown 16 วินี่ก็แอบนานเหมือนกัน คือเพราะถ้าระยะเวลาหมดแล้วเนี่ยเราจะต้องรออีกประมาณ 7 วินะครับถึงจะกดได้อีกครั้งหนึ่งอันนี้ cooldown ก็แอบนานเหมือนกันนะครับแล้วก็เลือดใช้ 30% ของเลือดที่มีอยู่ณขณะนั้นนะครับไม่ใช่ Max HP สมมุติเราเหลือเลือดครึ่งหลอดกดไปก็คือเป็น 30% ของเลือดครึ่งหลอดนะครับก็ไม่เยอะมากไม่เยอะมากนะครับไม่ใช่ Max HP เนาะประมาณนี้นะครับสำหรับสกิล buff damage ของ Hu Tao ตรงนี้ที่มันได้เยอะนะครับ 5% กว่าๆเนี่ย 5% กว่าๆที่เอาไปเพิ่มพลังโจมตีเนี่ยถ้าเรามีเลือด 20,000 เนี่ยเราได้เป็นพันเลยนะครับต่อ1ฮิตถ้าเราตีเข้าไปนะครับไม่รู้ว่าของเดิมตีเท่าไหร่อ่ะแต่เราจะเพิ่มไปเลย1,000นี่ตีต่ำๆนะ โดย Hu Tao ใน base เลือด base HP เนี่ยมันเยอะกว่าชาวบ้านเขาน่าจะเกิน1,000แน่ๆครับนี่ตีต่ำๆให้ แล้วก็skill ultimate นะครับหรือว่า Elemental Burst นั่นเองนะครับ Spirit Shooter จะเป็นการเรียกวิญญาณออกมาโจมตีใส่ศัตรูเป็นวงกว้างนะครับความเสียหายไฟ นะครับลืมบอกไปนะครับขอโทษครับอันนี้พอกดแล้วเราตีเป็นไฟนะครับ เมื่อเรากด buff แล้วเนี่ยจะเปลี่ยนการโจมตีธรรมดาให้กลายเป็นความเสียหายไฟนะครับโดยที่ไม่สามารถมีอะไรมาทับได้ มีอะไรมาทับได้หมายความว่ายังไง สมมุติเราอยู่ใน field ของจงหวินนะครับ field น้ำแข็งที่เวลาอาวุธตีใกล้ตีมันจะกลายเป็นน้ำแข็งใช่ปะถ้าเรามี buff นี้มันจะตีเป็นไฟอยู่นะครับประมาณนี้ประมาณนี้เนาะก็คือเป็นตัวที่ตีเป็นไฟนะครับตีเป็นไฟอยู่ใน ระยะเวลาหนึ่งอยู่ในระยะเวลาหนึ่งคล้ายๆดีลุก ulti อะไรประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ulti นะครับก็เรียกวิญญาณออกมาโจมตีใส่พื้นที่เป็นวงกว้างนะครับนี่เราไม่เห็นเนาะว่ามันกว้างแค่ไหนนะครับเขาใช้คำว่า large AOE ก็น่าจะกว้างอยู่ และก็ทำ damage รวมถึง heal เลือดให้ Hu Tao นะครับ1ฮิต คล้ายๆเรียก summon ออกมาตุ้มใส่พื้น1ฮิตนะครับโดย ไอดูดเลือดเนี่ยนะครับจะสามารถ stack ได้ถึง5ครั้งนะครับก็คือ 1 ตัวเนี่ยมันจะโดนได้สูงสุดแค่ 1 ครั้งนะครับถ้าศัตรูอยู่เป็นกลุ่ม4 5 4ถึง5ตัวเนี่ยแล้วเราทุบโดนหมดเนี่ยก็คือเราจะดูดเลือดเข้ามาคูณ5นะครับ ถ้าศัตรูมีอยู่ 7 ถ้าศัตรูมีอยู่ 7 เลือดสูงสุดที่เราจะได้มาก็คือแค่ 5 ตัวเท่านั้นนะครับก็คือเขาบอกว่ามัน trigger up to 5 time เท่านั้นนะครับก็คือดูดเลือดจากเป้าหมายเนี่ยได้แค่ 5 ครั้งเท่านั้นนั่นเองนะครับ damage ก็โอเค นะครับไม่ได้แรงมากนะดูเรื่องของเปอร์เซ็นต์เนาะเนี่ย ผมดูที่เลเวล8ให้เลเวล8เนี่ย skill damage คือ 446%นะครับถ้าเราเทียบกับพวกตัวแรงๆ อย่างชายหรือว่าจงหลีเนี่ย ulti 2 ตัวนั้นมันไป 700-800%นะครับอันนี้ก็จะไม่ได้แรงอะไรมาก แต่ว่าข้อดีก็คือเป็นไฟเล่นปฏิกิริยาได้ครับทำใส่น้ำแข็งได้คูณ2เนาะอะไรประมาณนี้ นะครับแล้วจะมีความยุกยิกมีเงื่อนไขก็คือว่าถ้าเลือดของ Hu Tao เนี่ยต่ำกว่าครึ่งหลอดนะครับต่ำกว่าครึ่งหลอด effect skill จะเพิ่มนะครับนั่นก็คือเพิ่มทั้ง damage แล้วก็การอัตราการดูดเลือดนั่นเอง นะครับโดยที่เริ่มต้นเนี่ย damage ได้ 446%ที่เรียกว่า 8 เนาะดูดเลือดมา 9.23%ของ Max HP แต่ถ้าเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดจะดูดเลือดเป็น 12%และ skill จะแรงขึ้นมาอีก100กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเนื่องจาก 446 เป็น 558 นะครับคือถ้าเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดก็จะ ulti แรงขึ้นนั่นเองเข้าใจง่ายๆ ประมาณนี้นะครับ ใช้แล้วดูดเลือดได้ก็เอาไปใช้ combo ควบคู่กับ ตัวนี้แหละตัว buff กดแล้วมันลดเลือดตัวเองเนาะเมื่อมี ulti ก็ใช้แล้วดูดเลือดกลับคืนมาอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่เป็นหนังสือที่ใช้อัพนะครับ <coughs> อุปกรณ์วัสดุต่างๆ ที่ใช้ในการอัพ skill นั่นเองนะครับอัพ skill เนาะ ตัวหินเลื่อนขั้นน่าจะรู้กันแล้วนะครับหินที่ใช้เลื่อนขั้นเนี่ยต้องรออัปเดตเข้ามานะครับอันนี้เหมือนจะ drop จากบอสตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาใน 1.3 นะครับก็ไม่ต้องเตรียมรอแค่เตรียมเรซินเอาไว้อย่างเดียวนะครับเตรียมเรซินไว้แกะของบอสอย่างเดียวเนาะ มาว่ากันที่ passive ครับ <coughs> passive ตั้งต้นนะครับของ Hu Tao ก็คือเมื่อทำอาหารนะครับมีโอกาส 18% จะได้อาหารระดับพิเศษนั่นเองหนึ่งอย่างนะครับยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ แล้วก็ passive 20 passive level 20นะครับเมื่อเราใช้ skill กด buff เพิ่ม damage นะครับพอ buff damage หมดระยะเวลาเสร็จนะครับ สมาชิกในปาร์ตี้ทั้งทีมรวมถึงตัวของ Hu Tao เองนะครับได้อัตรา cri เพิ่มขึ้น 12%อยู่นาน 8 วิ เมื่อ buff damage เราหมดนะครับเมื่อไอ้ Guide to Afterlife เนี่ยกด buff โจมตีมอนใส่ปั๊บ buff หมดปั๊บ ก็ทั้งทีมเลยครับทั้งทีมแล้วรวมถึงตัวมันเองด้วยจะได้อัตรา cri เพิ่มขึ้น 12%อยู่นาน 8 วิ Ultimate เอ้ยไม่ใช่ Ultimate ขอโทษครับ Passive 70 Passive level 70อันนี้คือที่เป็นทีเด็ดนะครับเมื่อ Hu Tao นะครับเลือดเหลือครึ่งหลอดนะครับหรือต่ำกว่านะครับ 50% ก็คือครึ่งหลอดเนาะจะได้โบนัสความเสียหายไฟเพิ่ม 33% นะครับ Hu Tao เนี่ยเป็นตัวละครที่เวลาเราเลื่อนขั้นตัวละครแล้วเนี่ยมันเติบโตเป็น cri damage นะครับแล้วถ้าเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดได้ตรงนี้อีก 33% เป็นความเสียหายไฟตีเป็นไฟได้ด้วยนะครับต้องบอกว่าตรงนี้เขา buff ให้แรงมากๆนะครับข้อมูลชุดแรกที่ออกมาตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดมันแค่ 20% 25% หรือไงนี่แหละ นะครับอันนี้มันเพิ่มขึ้นมานะครับณวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะครับเข้ามาเช็คกันดูได้เนาะ ตอนแรกผมจำได้ว่ามันแค่ประมาณ 25% หรือไงนี่แหละก็ได้เพิ่มขึ้นมาอีกเยอะอยู่นะครับ 8% กลมๆ กลุ่มดาวมาดูกลุ่มดาวกันผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลชุดแรกเป็นยังไงนะครับแต่แล้วเราดูของปัจจุบันก็คืออันนี้เนาะจะค่อยอธิบายให้ฟังนะครับกลุ่มดาวแรกนะครับ Crimson Bouquet ก็เมื่อเราอยู่ในสถานะของ Paramita Papilio นะครับก็คือตอน buff damage อยู่นั่นเอง นะครับตอน buff damage อยู่การกดโจมตีโดย charge attack ของเราจะไม่ใช้ stamina ครับนั่นหมายความว่าเราจะพุ่งชนได้รัวๆเลย นะครับ สำหรับกลุ่มดาวแรกนะครับพุ่งชนรัวๆมีข้อดียังไง damage มันแรงนะครับ charge attack damage แรงแล้วก็ศัตรูจะติด mark นะครับจะติด mark Blood Butterfly เนาะ เขาเรียกว่า Blood Butterfly ไหมเช็คนิดนึงBlood Blossom นะครับเรียกผิดเนี่ยจะติด mark Blood Blossom นะครับทำให้ติด burn นะครับทำให้ติด burn burn 2ครั้งภายใน 8 วิอะไรประมาณนี้นะครับก็ช่วยได้นะครับอย่างน้อยชาร์จฟรีฮะชงรัวๆกลุ่มดาวที่ 2 ครับผม Ominous Rainfall อันนี้นะครับ <coughs> จะเพิ่ม damage ให้ mark Blood Blossom นะครับที่ศัตรูโดนแล้วจะติดไฟจากการ charge attack ของเราเนี่ย เอาเลือดนะครับ 4% ของเลือดสูงสุดเข้ามาเพิ่ม damage ให้นะครับอันนี้ก็เป็นการ buff damage ให้ตัว mark เนี่ยเผาได้แรงขึ้นนั่นเอง นะครับประมาณนี้นะครับรวมถึง Ultimate ด้วยนะครับ Spirit Shooter นะครับ will also apply the Blossom Effect ด้วยก็คือเรียก ulti ออกมาทุบใส่มอนก็จะติดด้วยนะครับจากปกติไม่ได้มีอะไรเนาะของเดิมๆเลยถ้าเราไม่ได้ปลดดาวเนี่ย ulti เรียกวิญญาณออกมาก็โจมตีใส่มอนฮิตเดียวดูดเลือดกลับมาจบ แต่คือถ้าเราปลด2ดาวก็จะมีการติด mark แถมให้ด้วยนั่นเองนะครับ แต่เงื่อนไขของ mark ก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับคือถ้าเราเปลี่ยนตัว Hu Tao ออกจาก field ต่อสู้เนี่ยก็จะหายเลยนะครับ กลุ่มดาว 3 เพิ่ม level skill นะครับไม่ได้มีอะไรเนาะเพิ่ม level skill ของการ buff พลังโจมตีนะครับกลุ่มดาวที่ 4 นะครับอันนี้หลังจากที่จัดการกับศัตรูได้นะครับศัตรูที่ติด Blood Blossom นะคือศัตรูที่ติด mark ไฟเผาอยู่เนี่ยถ้าเราฆ่าศัตรูตัวนั้นตายนะครับ เพื่อนของเราหรือว่าสมาชิกปาร์ตี้ในทีมนะครับจะได้ crit rate เพิ่มขึ้นอีก 12% อยู่นาน 15 วิ อันนี้กลุ่มดาวที่ 4 นะครับจะคล้ายๆกับ passive ตอนเลเวล 20 นะครับตอนเลเวล 20 เนี่ยเมื่อ buff หมดจะได้ crit 12%อยู่นาน 8 วิอันนี้เมื่อฆ่าศัตรูที่ติด mark นะครับเมื่อเราจัดการกับศัตรูที่ติด mark ได้เนี่ยได้ crit rate 12% 15 วิอันนี้ผมไม่รู้ว่ามัน stack กันหรือเปล่านะครับ ถ้ามัน stack กันเนาะถ้ามัน stack กันได้เนี่ยเท่ากับว่าเราจะได้ crit ประมาณ 24% นะครับจากการที่เรามี Hu Tao อยู่ในทีมกลุ่มดาว 4 นะ นะครับอันนี้คิดว่าทำได้ไม่ยากนะครับถ้ามัน stack ได้นะแต่ถ้ามัน stack ไม่ได้ก็จะเหลือแค่ 12% แต่อยู่นานๆหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นตัวที่ช่วย buff เพิ่ม critical ให้เพื่อนร่วมทีมได้ดีมากๆนั่นเองนะครับ กลุ่มดาวที่ 5 เพิ่มเลเวลของ skill ulti นั่นเองนะครับแล้วก็กลุ่มดาวสุดท้าย กลุ่มดาวสุดท้ายจะทำงานก็ต่อเมื่อ Hu Tao มีเลือดต่ำกว่า 25% นะครับหรือโดนการโจมตีที่ถึงตาย นะครับตัวของ Hu Tao เองนั้นจะไม่ตายนะครับและก็ 10 วินาทีต่อมา สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ Hu Tao ก็คือ ได้พลังป้องกันนะครับทั้งกันธาตุแล้วก็กันกายภาพเพิ่มขึ้น 200%นะครับและ crit rate เพิ่มขึ้นเป็น 100%นั่นก็คือติด crit ทุกดอกนั่นเอง นะครับจะติด crit ทุกดอกและก็มีความต้านทานต่อการชะงักนะครับ ก็คือโดนตีโดนอะไรเข้ามาเราจะไม่กลิ้งจะไม่กระเด็นนะครับคล้ายๆเป็นร่างอมตะนั่นแหละนะครับ แล้วก็ passive นี้นะครับจะทำงานทุกๆครั้ง เดี๋ยวนะมี cooldown 60 วิต้องบอกงี้เนาะก็คือจะมี cooldown 60 วิจะทำงานครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็คือถ้าเราโดนการโจมตีที่ถึงตายจากบอสเนี่ยสมมติเราเหลือเลือด 30% นะมันยังไม่ 25 ใช่ไหม มี 30% โดน ของแรงๆเข้าไปจากบอสเข้าไปเปรี้ยงหนึ่งครับเลือดเราหมดแต่เราไม่ตายนะครับเลือดเราจะไม่ตายนะครับเราจะเหลือเลือดอยู่1แล้วก็ 10 วิต่อมาก็จะเข้าสู่ God Mode นั่นเองนะครับเสียดายที่ไม่ได้มีเพิ่มพลังโจมตีให้นะครับมีแค่เพิ่มเรื่องของพลังป้องกัน และเพิ่ม crit rate ให้นะครับคือจะตีติด crit ทุกดอกเลยหลังจากที่ passive นี้ทำงานนะครับ อันนี้คือประมาณนี้นะครับ cooldown 1นาทีเท่านั้น cooldown ถือว่าโอเคนะไม่นานไม่นานเนาะ ก็ประมาณนี้ครับกลุ่มดาวทั้งหมดของ Hu Tao แล้วก็ข้อมูลอัปเดตล่าสุด นะครับก็ประมาณนี้มีใครงงสงสัยตรงไหนยังไงก็พิมพ์ คุยกันในคอมเมนต์ด้านล่างแล้วกันนะครับเผื่อผมพลาดตกหล่นตรงไหนไปแล้วก็จะมีอาวุธ Hu Tao จะมีอาวุธที่จะเข้ามาด้วยนะครับใน patch ของเขาก็คืออาวุธเล่มนี้หอกคู่ตัวของเขานะครับก็จะเป็นหอกไฟ เป็นหอกไฟที่ไม่ได้เพิ่มไฟนะครับอันนี้เป็นหอก crit damage นะครับเป็นหอก crit damage โดยที่เอฟเฟกก็คือได้เลือด 20% อันนี้หลายๆคนน่าจะเห็นแล้วแต่ผมมาพูดให้ฟังแล้วกันได้เลือด 20% นะครับแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตี 0.8% จากเลือดสูงสุดนะครับ ก็คือยิ่งเลือดเยอะก็คือเอา 0.8% ของเลือดมาเพิ่มพลังโจมตีให้นะครับ และ ถ้าเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดนะครับ จะได้อีก 1% ของเลือดสูงสุดเข้ามาเพิ่มพลังโจมตี หมายความว่า แบบไม่ขัดเกลานะครับ เราได้เลือดไปแล้ว 20% ถ้าเลือดต่ำกว่าครึ่งหลอดก็ จะได้ เอา 1.8% นะครับของเลือดสูงสุดมาเพิ่มพลังโจมตี อันนี้แรงมากนะครับ เพราะจงหลีที่จะปรับมาใหม่เนี่ยที่ว่าเพิ่มเยอะๆเนี่ยเขายังแค่แถวๆแบบ 1.4 อะไรอย่างนี้เองนะครับ หอกเทพนะครับ อันนี้คือหอกเทพเนาะ ก็โดย stat ก็ประมาณนี้ครับ ที่เลเวล 90 นะครับ ได้ crit damage 66 พลังโจมตีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนาะ ไม่ได้ top tier เหมือนพวก ดาบอควิล่าที่ 600 กว่าเกือบ 700 ประมาณ 600 ต้นๆ เท่านั้นนะครับ แล้วก็มี crit damage ที่สูงนั่นเอง นะครับ ขัดเกลาก็จะได้ตัวเลขขึ้นมาประมาณนี้ อ่ะ นะครับ ข้อมูลวันนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับ เป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุดของ Hu Tao นะครับ จาก ที่เขาได้ลอง test กันแล้วใน beta 1.3 เนาะ เป็นข้อมูลที่ทาง Genshin Honey เขาอัปเดตเข้ามาให้เราได้ดูกันนะครับ อันนี้ผมไปรู้มาก่อนจากพวกแถวๆทวิตเตอร์ครับ ก็เลยเข้ามาส่องดูครับ ก็ Genshin Honey นี่ไวจริงๆนะ ไวจริงๆ เขาเปลี่ยนตามเลยนะครับ อัปเดตตัวเลขตามให้เลยนะครับ คือตอนนี้เขา test กันอยู่แหละในตัว beta test ของ 1.3 แต่ว่าไม่มีคลิปหลุดไม่มีอะไรหลุดมาให้เราเห็นกันเลย นะครับ ก็ราวๆนี้นะครับสำหรับข้อมูลของ Hu Tao ทั้งหมดเนาะไว้ยังไงเดี๋ยวมีข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเดี๋ยวจะมาบอกกันใหม่แล้วกันยังไงใครเข้ามาดูคลิปนี้ ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ใครเพิ่งมาดูกันเป็นครั้งแรกอย่าลืมกด subscribe เอาไว้จะได้เจอกันติดตามข่าวสาร Genshin Impact กันได้เรื่อยๆ ไปแล้วคลิปนี้บ๊ายบาย สวัสดีครับ